ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเวลานี้ ดาวพุธดาวแห่งปัญญาแห่งจักรวาล ยกเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุนไปจนถึงวันที่สามสิงหาคมสำหรับชาวราศีตุลนี่คือการเปิดประตูสู่โชคชะตาที่ใหญ่กว่าเดิม ช่วงเวลานี้ไม่ใช่แค่การคิดแต่คือการตื่นรู้ ไม่ใช่แค่เส้นทางชีวิตเดิมๆแต่คือการข้ามพรมแดนทางความคิดสังคมและจิตวิญญาณศาสตร์ชั้นสูงต่างๆให้ไปเรียนรู้ในช่วงนี้นะครับฉะนั้นชาวราศีตุลดาวพุธหมายถึงปัญญาการวิเคราะห์การสื่อสารความอยากรู้อยากเห็นเมื่อเคลื่อนเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุนดาวพุธนะเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีพุธแข็งแรงมากดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตรพุธหยุดเล่เมถุนกัน ช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไขโค้งกับฉันนั้นเล่าก็เข้าใจปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดีดาวพุธเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับชาวราศีตุลพุธอยู่ในภพที่เก้า ภพที่เก้านั่นคือโชคลาภจากบุญเก่าครูศาสนาปรัชญาการเรียนรู้ขั้นสูงการเดินทางไกลการตีความหมายของชีวิต ใครที่ไปหาครูบาอาจารย์ในช่วงนี้ไปเรียนรู้ในช่วงนี้จะได้ความหมายของชีวิต จะได้จุดเปลี่ยนแปลงชีวิตเรือนที่เก้าคือเส้นทางแห่งการปลุกพลังจิตวิญญาณและพุธคือผู้นำทางความคิดฉะนั้นนะครับพลังบวกในพุธที่อยู่จุดที่เก้าของคุณหนึ่งความคิดจะเริ่มสูงขึ้นจะมองไกลมองลึกและมองใหม่ คุณจะไม่ไม่แบบคุณจะไม่สนใจแค่เรื่องเดิมๆแต่เริ่มตั้งคำถามกับความหมายของชีวิต ใครที่เรียนเรื่องจิตวิญญาณนะฮะเป็นจิตวิญญาณปรัชญาโหราศาสตร์กฎจักรวาลนะฮะใครที่ลงเรียนร้อยกฎในช่วงนี้นะฮะจะปังมากนะฮะนับจากนี้นะฮะนะก็มีนะแนะนำท้ายคลิปนะนะช่วงนี้นะครับจะเข้าใจแบบทะลุใจสองนะครับโอกาสด้านการเรียนการสอนและการเดินทางไกลดีมากสำหรับใครที่ต้องสอบสมัครทุนเรียนต่อหรือเปิดคอร์สสอนใครมีแผนเดินทางต่างประเทศหรือวางแผนธุรกิจระดับ global นะฮะดาวเปิดทางให้แล้วสามนะครับ การสื่อสารของคุณจะพาโชคมาไม่ว่าคุณจะเขียนจะพูดจะสอนหรือเล่าเรื่องในโซเชียลช่วงนี้จะดึงดูดผู้ฟังที่ใช่คำพูดของคุณจะเป็นพลังเรียกโชคสี่นะครับครูหรือคำสอนบางอย่างจะเข้ามาในชีวิตหมายถึงได้ปัญญาก็ได้ได้ครูบาอาจารย์ก็ได้บางคนจะพบครูคนใหม่หรือไอเดียที่แปรเปลี่ยนชีวิตได้บางคนจะเจอจิ๊กซอว์บางชิ้นที่ทำให้ทุกอย่างในอดีตเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นสิ่งที่ต้องระวังหนึ่งคิดเยอะจนไม่ลงมือดาวพุธในเรือนที่เก้าอาจทำให้คุณหมกมุ่นกับการเสพข้อมูลมากเกินไป ระวังนักศึกษาชีวิตไม่กล้าเป็นนักลงมือนะครับสองเถียงเรื่องความเชื่อ อย่าเสียเวลาถกเถียงกับคนที่มีความเชื่อต่างเพราะพุธจะผลักดันให้คุณพูดเก่งเกินไป รู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่งมากกว่าโต้ สาม แผนเดินทางอาจมีเปลี่ยนแปลง หากคุณกำลังวางแผนเดินทางต่างประเทศหรือทำธุรกิจต่างแดน ตรวจเอกสารและความพร้อมให้ดีนะครับหาเคล็ดลับใช้พลังดาวพุธช่วงนี้ให้เขียนปรัชญาส่วนตัวของคุณออกมาแล้วแชร์กับโลก ศึกษาศาสตร์ใหม่ๆที่เปิดโลกทัศน์เช่นจิตวิทยาปรัชญาและเงินจากจักรวาลโดยเฉพาะหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งที่ผมกำลังเปิดอยู่นี้เฉพาะราศีคุณคุณจะร่ำรวยและมั่งคั่งขึ้นหากคุณไปเรียนรู้ในช่วงนี้นะฮะมีวิธีสมัครท้ายคลิปตั้งเป้าหมายการเดินทางหรือเรียนรู้สิ่งที่ใหญ่กว่าชีวิตประจำวัน ตัวอย่างแรงบันดาลใจเนี่ยนะฮะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเป็นแค่คนชอบเขียนเรื่องธรรมะวันหนึ่งเธอเริ่มโพสต์บทสวดและข้อคิด ไอ จี นะฮะใน ไอ จี เนี่ยวันนี้นะฮะเธอมีผู้ติดตามนับแสนและกลายเป็นนักพูดที่คนทั้งประเทศฟัง นะฮะฉะนั้นพลังช่วงนี้คุณควรจูนพลังโดยใช้คำพูดเพื่อ confirm กับจักรวาลว่าฉันเปิดใจรับแสงแห่งปัญญาฉันเดินบนเส้นทางแห่งความจริงคำพูดของฉันเปลี่ยนชีวิตของฉันเองและของผู้อื่นสรุปแล้วครับ ถึงเวลาตื่นขึ้นจากความคุ้นชินและเดินทางสู่ความรู้ที่แท้จริง พลังคำพูดของคุณมีพลังสะเทือนจักรวาลโอกาสจะไม่มาตอนที่คุณพร้อมแต่มันจะมาก็ต่อเมื่อคุณเปิดใจรับฉะนั้นในจักรวาลนี้เต็มไปด้วยเสียงผู้ที่พูดด้วยปัญญาและศรัทธาจะกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณและในช่วงนี้คุณคือคนคนนั้นดาวพระอาทิตย์ก็เดินไปเกษตราธิบดีเป็นมหาจักรในในเรือนการงานนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนบางคนงานสำเร็จงานใหญ่งานก้าวหน้างานได้เครดิตได้ความน่าเชื่อถือนะฮะได้ลาภจากการทำงานนะครับคนที่ประสบความสำเร็จระดับระดับโลกเนี่ยนะฮะเขาใช้พลังราศีเกิดอย่างลึกซึ้งนะครับโดยที่เขาไม่รู้ตัวบางคนเป็นนักธุรกิจระดับโลกที่สร้างบริษัทจากศูนย์จนกลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเพราะเขาใช้พลังคิดนอกกรอบกล้าทดลองแม้ไม่มีใครเข้าใจ บางคนเนี่ยนะเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ใช้พลังแห่งความเชื่อความเห็นอกเห็นใจจินตนาการเปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้าน บางคนนะฮะเป็นนักลงทุนที่เฉียบคมใช้พลังการวิเคราะห์ลึกจัดระบบเป๊ะทุกรายละเอียดและกลายเป็นเศรษฐีพันล้านในวัยหนุ่มพวกเขาใช้พลังเหล่านี้นะฮะเพราะนั่นคือราศีของพวกเขาแม้จะไม่รู้ตัวแต่พลังมันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นนะครับในช่วงที่คุณเกิดนะฮะคุณได้รับมอบพลังงานจากจักรวาลนะฮะพลังงานราศีช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรผ่านกลุ่มดาวต่างๆพลังงานแต่ละคนก็จะแตกต่าง นะฉะนั้นถ้าคุณนะฮะยังไม่รู้จักใช้พลังราศีของตัวเองเนี่ย นะในคอร์สเนี้ยผมกำลังจะบอกคุณคอร์สนี้นะครับอยู่ระหว่างทำยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะตอนนี้ทำเสร็จไปแล้วสี่สิบกฎแรกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฉะนั้นนะครับถ้าเสร็จเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่ราคานี้นะฮะตอนนี้ยังให้ราคาโปรโมชั่นคอร์สนี้กันจากประสบการณ์ดูดวงกว่า ยี่สิบ ปีและได้ดูดวงเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านนะผมได้เห็นชัดเจนว่าคนมั่งคั่งใช้พลังราศีเกิดอย่างมีกลยุทธ์แต่คนธรรมดามักกลัวพลังของตัวเองนะถ้าคุณรู้สึกว่า ถึงเวลาของคุณแล้วให้คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลือกราศีเกิดของคุณบอกแอดมินว่าพร้อมมั่งคั่งแล้วก็ตามด้วยราศีแล้วมาเริ่มฝึกพลังกันนะฮะเหมือนมหาเศรษฐีและผู้นำระดับโลกเขาฝึกมาแล้วนะแม้พวกเขาไม่รู้ว่ามันคือพลังจักรวาลวันนี้คุณรู้และคุณพร้อมเริ่มนะครับแล้วฝึกพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลกกับหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินนะฮะในเวอร์ชั่นที่เป็นราศีที่คุณเกิดคือจริงๆเนี่ยในคอร์สเนี่ยเปิดมาพอสมควรแล้วแหละนะฮะ ก็มีท่านเรียนไปแล้วนะฮะสี่สิบกฎนะฮะบางคนเรียนไปแล้วเนี่ยเขาก็ไลน์มาบอก เนี่ย จะอ่านให้ดูนะ อาจารย์คะเนี่ย หนูไม่คิดเลยว่าการใช้ชีวิตแบบรวยขึ้นจะเกิดขึ้นจริงได้หลังจากเรียนไปแค่สิบกฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าใหม่ใช้คำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิปนะยอดพุ่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและหนูก็รู้ว่านั่นแหละค่ะเป็นสนามพลังเฉพาะคนเกิดราศีของหนูตามที่อาจารย์สอนหนูขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้หนูมีรายได้เพิ่มโดยที่ไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลยได้ค่าคอร์สคืนเลยค่ะนะครับคนนี้นะครับ เขาบอกครับอาจารย์ครับนะฮะผมมาแบบอยากรู้ว่ามัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรแต่หลังจากเรียนไป ถึงกฎที่ห้าไปแล้วปรับวิธีเสนอขายแค่เล็กน้อยผมปิดยอดได้ สี่แสน บาทภายในห้าวันจากลูกค้าที่เคยบอกผมว่าคิดก่อนนะทุกคำสอนมันเป็นปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจแต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผมนี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือ blueprint รวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือจริง คนนี้บอกอาจารย์คะหนูลงหลายคอร์สมากค่ะนะฮะ แต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลวแต่พอเจอคอร์สร้อยกฎนะฮะของราศีหนูหนูเริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดและพลังของอาจารย์ก็มั่นมากผลลัพธ์คือหนูเปิดรับลูกค้าครั้งแรกในชีวิตได้เงินทันที เก้าพันเก้าร้อย บาทในสามวันทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคาเป็นปีขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์ไม่ได้แค่สอนวิธีหาเงินแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้นคนนี้บอกหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอเลยค่ะทั้งที่วางแผนเยอะมากคุ้มทุกบาท แต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คิด ไม่คาดคิดตลอดแต่พอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีหนูหนูปรับการเก็บเงินใหม่จากเดิมติดลบ สามพัน บาททุกเดือนเหลือเก็บเดือนละหมื่นภายในเดือนแรกหนูน้ำตาไหลเลยค่ะเพราะนี่คือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูบริหารเงินได้เหมือนคนที่มีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดอีกต่อไปขอบพระคุณอาจารย์ที่เข้าใจจิตของคนอย่างหนูและ สร้างกฎที่มั่นคงแบบนี้ไว้ให้คนนี้บอกนะฮะเมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้าบุญมาเมื่อไหร่คงจะรวยได้สักวันแต่ตอนนี้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลุกคือพลังที่ยังไม่ส่งออกไปแค่เรียนสิบกฎแรกหนูเปลี่ยนจากการนั่งภาวนามาเปิดรับงานแบบใหม่ได้เงินก้อนแรกนะฮะ สองหมื่นสองพัน บาทภายในห้าวันจากการแชร์เรื่องที่หนูถนัดในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้ แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังนะฮะให้ให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆขอบคุณจากใจนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะนะครับคอร์สนี้เนี่ยจะได้ลงมือปฏิบัติผ่าน workbook เล่มนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นเป็นเหมือน การลงมือปฏิบัติแต่ละคนจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับเรียนจากวิดีโอเรียนซ้ำได้ตลอดหาเวลาเรียนเองนะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเนี่ยเนี่ย workbook เล่มนี้เนี่ยเนี่ยก็จะมีคำอธิบายการใช้งาน workbook นะครับสมุดภารกิจหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินนะฮะของราศีนะฮะ ถูกออกแบบขึ้นอย่างพิถีพิถันเพื่อให้คุณลงมือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเงินความคิดและคลื่นพลังงานภายในนะฮะอย่างเป็นระบบโดยใช้โหราศาสตร์นะฮะพลังวิทยาศาสตร์พลังงานนะฮะจิตวิทยาความมั่งคั่งปรัชญาความมั่นคงนะระดับโลกจีนอินเดียยิวนะฮะมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับนะก็จะบอกวิธีใช้อยู่ในนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่งคั่งนะครับก็ลองนะฮะก็ย่นระยะเวลาชีวิตตัวนี้
กฏว่าพอฟังไปแค่กฎข้อแรกอะค่ะ เออกลับมาตัดสินใจอะไรหลาย ๆ เรื่องที่จะทำอะได้เยอะมาก ๆ เลย แค่นี้มันก็ได้เป็นมูลค่ามากกว่าค่าคอร์สไปเยอะแล้วอะค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าราศีเราอะมันจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อชอบสร้างสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนแล้วแบบชอบจ่ายตังอะไรบางอย่างเพื่อให้เราอะดูดี เออ แล้วก็ไม่กล้าขายของแพง มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็อาจารย์แนะนำว่าให้ลองแบบตอบช้าๆ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูดี เมื่อกี้ก็เลยลองปิดการขายทางออนไลน์ไปอะแบบไม่ยอมลดราคาคือลูกค้าก็ถามมาเนาะแล้วเราลองแบบ ลองแบบพยายามตอบช้าๆว่าไม่ต้องกลัวเขาไม่ซื้อของเราอะก็ไม่ยอมลดราคาไปหนึ่งหมื่นปรากฏว่าลูกค้าซื้อก็ปิดการขายได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมารีวิวหน่อยแล้วแบบหมื่นนึงอะปกติต้องรีบลดเลยเพื่อให้เขาอะซื้อเราแต่ปรากฏเมื่อกี้ไม่ ไม่ไม่ยอมลดอะลองลองตอบช้าๆดูแล้วเออเราได้กำไรเพิ่มมาหมื่นหนึ่งเออก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เหมือนกับว่าอยากพัฒนาตัวเองโดยใช้ พื้นฐานทางโหราศาสตร์ที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมีสถานที่ <laughs> ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องออกไปข้างนอกยังไงเลย ก็คือแค่ตั้งใจฟังตอบคำถามตามกฎที่อาจารย์ว่าฟังไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันได้ร้อยกฎอะจะชีวิตมันแบบจะแบบพัฒนาพุ่งพรวดขนาดไหนอะก็เลยรู้สึกว่าต้องออกมาบอกว่า เออ เรียนกับอาจารย์เหอะร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเนี่ยไม่เสียบาทแน่นอนค่ะ